สวัสดีค่ะกลับมาพบกันในช่อง KD Chonburi นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะพามาดู 12 ล้อกระบะหางปลานะคะ Hino Series 700 นะ เป็นเครื่อง 23C นะคะ ตัวรถจะเป็นการบิ้วทำสีใหม่นะคะ ลูกค้าเลือกสีส้มนะคะ ถ้าตัวบิ้วใหม่นะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ทุกสีเลยนะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีเขียว สีดำ สีอะไรก็ตามนะคะ สามารถทำได้ทุกสีเลยนะคะ กระบะก็จะเป็นการต่อใหม่1ลูกนะคะ ลูกค้าสามารถระบุความยาวของกระบะได้เลยนะคะ ว่าต้องการความยาวเท่าไหร่เนาะ เพราะเราจะเป็นการจดทะเบียนใหม่นะคะ ซึ่งเราจะจดตามสเปคที่ต้องการที่ลูกค้าต้องการได้ให้เลยนะคะ ก็คือจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะสำหรับกระบะท้ายลาดนะ ตัวรถคันนี้จะเป็น 12 ล้อแท้นะคะ ก็คือมาจากนอกทั้งคันนะคะ หัวเครื่องเกียร์คัสซีช่วงล่างเนี่ยจะเป็นลักษณะเดิมๆหมดเลยนะคะ ไม่ได้มาเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ก็คือเป็นของรถคันไหนของรถคันนั้นเลยนะคะ เป็น2เพลาแท้ๆนะคะ ตัวน็อตล้อจะเป็นน็อตล้อ detail 10 ตัวนะคะ กระบะความยาวนะคะ ก็สามารถระบุได้นะคะ slope อะไรอย่างนี้ระบุได้หมดเลยนะคะ เราก็จะทำตามที่ลูกค้าสั่งเลยนะคะ อยากมีสะพานไฮดรอลิกด้านหลังเพิ่มเติมก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ อยากมี ตัวด้านข้างนะคะรั้ว ราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แจ้งได้เลยนะคะ ตัวถังน้ำมันจะเป็นถังน้ำมันเดิมติดรถมานะคะ เราก็จะใส่ประกอบกับคืนให้ไปนะคะ โลอ่ะ
ใช่
กระต่าย
ได้
กลับไปที่เดิมไหม
เออไปเลย